โอ้ยนั่นนั่นนั่นเอา
ก็เปล่า
เอาเอาเอาโดนโดนโดน ถือแล้วใช่ไหมฮึโอ้
ว่าอยู่ทำไมเบ็ด
โดน
ว่าอยู่ทำไมเบ็ดไม่กระดุกกระดิกเหรอ
โอ้ ตัวงามตัวงามตัวงาม เอากะเอาดึงครับ อู้ใส่สวยครับผม ช่อนครับโอ้ งามครับ โอ้นี่ใส่ไม้ กระถินนะครับ ว่าแต่มันจะหักบ่หักนะครับ ยุบยุบอยู่ครับ เห็นบ่ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาใส่เบ็ดนะครับ เบ็ดคันไม้ไผ่ครับผม มีทั้งหมดสิบหลังนะครับนี่เนี่ยกระปูหน่อยนะครับ ใหญ่เติบอยู่ครับกระปู นี่ครับไม้เป็นน้องน้ำนะครับ น้องบ่ใหญ่ครับ
บ้าบ้า
ไม่รู้ว่าจะมีป่าวะนะครับวันนี้มากับลูกชายครับลูกชายขี้ดื้อ
หนูใส่บัวเบียร์
วัด อ่าหวัดดีครับหวัดดีครับเร็ว เฮ็ดดีๆโอ้ ครับถ่าไปเบิ่งกันครับ ที่หมานบ่หมานครับเบ็ดมาสิบหลังครับ
ใจอยู่แม่
ครับสวัสดียามมื้อเช้าครับผม พามายามเบ็ด
เช้ามาก
นะครับ น้ำน้องน้ำใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับผม คันไม้ไผ่นะครับ
แก้วสาว
มากับลูกชายคือเก่าครับ
โอ้
ไปครับ
ยจะก็ใส่ยังไงอีก
<laughs> ไปครับพาไปยามเบ็ดครับผม นี่ครับ หลังแหละโอ้ดึงครับดึง เอาแล้ว เอาดึงครับ อู้ใส่สวยครับผม ช่อนครับโอ้ งามครับ ได้ผลครับ มาแล้วครับ
เอาตัวน้อยๆเท่าเดิมเหรอ
อู้
ทำไมโอ้ยไม่เห็นตัวอ้วนเลย
เอาละครับ
ตัวโคตรน้อย
แต้มแรกมาแล้วครับ
ว้า มันไม่เห็นอ้วนเลย
โอ้ย
เบ็ดก็จะ
ไอ้
วันนี้
สวยๆครับ
จะได้ปลาอ้วนไหมอ่ะ
สวยๆแล้วครับหนึ่งแต้ม
จะได้ปลาอ้วนไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ มาครับมาเบื้องหลังนี่ครับ มีอาการครับโค้งโค้ง อู้โป่งเขาฟ้าเลยครับ อยู่คือบ่อยู่คือบ่ดิน แม่นรุดหรือเปล่าครับ ใช่แล้วโอ้ดินอยู่ดินอยู่ โอ้โอ้ นี่ครับ คันไม้ไผ่นะครับ พอดีมายามบ้านนี่โคราชบ่ได้คันเบ็ดมานำครับผม นี่ครับ ใช่ละ ขออภัยนะครับขากล้องละบ่ได้ออกมา อู้งามๆอีกแล้ว มามา อู้อู้ อู้ อู้ ขออภัยนะครับ ผมกล่องบ่ได้ อ๋อแล้วครับ แอมสองครับ โอ้โห
อะไร
โอ้มาแล้ว ปลามาแล้วครับ เออ นี่ โอ้
แค่สองตัวเองเหรอ
สวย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 
สวยอะไร สวยอะไร
สวยปลาครับอืม ลูกกับพูดเก่งครับผมนี่ <laughs> มาดู บ่อเบ็ดปลาติดสองแล้ว งามๆครับผม เออ สามหลัง ถือสองนะครับ ดุนกันต่อนะครับ กลับมาเบื้องหลังนี้ครับ โอ้ห้อยดึง ดึงปูขึ้นฟ้านะครับ ห้อยดึงปูข่างนะครับ ไม่ติดครับ รุ่นกันอีกครับ ครับ เบิ้งครับน้องหลังสุดท้ายเอ้ามีอาการครับ มีอาการมีอาการ เอ้ายุบยุบอยู่ครับยุบยุบ โอ้นี่ใส่ไม้ กระถินนะครับ ว่าแต่มันจะหักบ่หักนะครับ ยุบยุบอยู่ครับ เห็นบ่ครับ เดี๋ยว กดก่อนครับ น้ำสงสัยจะ ลึกๆ มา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  โอ้ ช่อนตัวนี้ใส่ปนครับผม ใส่บัวใหญ่ครับ นี่ครับ เอานะครับแต้มสามครับ สวยๆครับเก็บกันนะครับ นะครับพี่น้องครับ ถือครับตัวนี้ แต่ว่าตายนะครับ ขนาดว่ามีแนวของตายนะครับโอ้
หนักไหม
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะ เอางามๆครับ ขนาดว่ามีใหม่ของนะครับยังตายเลยครับ นี่ครับ ใส่เหนื่อยครับผม มันมานครับอู้
ป้า
เอา
เจ้าคืนหน่อย
อะไรโอ้
ไม่ได้คืนไม่ได้
โอ้ยไอ้ขึ้น เอา นี่ครับใส่ งามอยู่ครับ
มามา
ตายครับ
มา มา
ไปครับยามต่อเอาเดินไป
พี่ป้าไม่ได้ไฟตรงนี้เหรอ
โอ้หลังนี้ไม่ติด
ต้องมีไปไป เนี่ย
หมดติดนะครับ
ติดวะพี่ป้าเอาเพชรนี่ให้กาเหรอ
บ่ ครับ
แล้วพี่ป้าก็จะเอาปลานี่ให้เหรอ
ไหนดู
พอที่ไม่ติดอ่ะ
โอ้ร้อยคนมาตักน้ำตาสาวเลย มันเลยบ่ติด น้อยเขามาตักน้ำรถผัก รถผักรถผัก
อันนี้มันก็เริ่มไม่ติดแล้ว
ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ครับ คันหน่อยปักไว้รอบบ้านนะครับ ห้อยเบ็ดหักครับผม โมโหว่าป่าอยู่เพื่อนะครับพี่ อู้อยู่ตาย
ปลา
ตาย
ตัวนั้น
เบ็ดไม้ไผ่เบ็ดเก่านะ แต่ว่าหยักไม่นะ อึ๊บ
ป๊าป๊า
ฮะอะไร
กาจะปลาตัวนั่น
ตัวไหน
นั่น
ตัวนี้เหรอ
ใช่
ปึ๊บ นี่ครับ มาแล้วครับพี่
เต็มไม่บอก
อืม
ปลาคือหลายเด็ด
ฮะ ปลาหลายมากเลย
เต็ม
ใส่ไก่บ้านนะครับ มีบ้าน ไปไกลว่าได้ครับผม หมานคือเก่าครับ
ปลา ไปดูอีกเลยดิปลานั่น
ฝากติดตามผลงานด้วยครับผม เดี๋ยวจะไปใส่เต็มสูตรให้เบิ่งครับ กับผาดนะครับ เพราะว่าช่วงฤดู ปลากินเนี่ยกับปูกับต้นเดือนนะครับต้นเดือนตุลานะครับ ครับไปลุ้นกันต่อครับ ยังเหลืออยู่ครับ อีกแล้วครับ เบ็ดหายอีกโอ้นั่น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 เอา
ก็ปลา
เอาเอาเอาโดนโดนโดน ถือแล้วใช่ไหมอือโอ้
ว่าอยู่ทำไมเบ็ด
โดน
ว่าอยู่ทำไมเบ็ดมันก็ดูก็ดีก็
โอ้ ตัวงามตัวงามตัวงาม เอากล้าถือหน่อย โอ้โหสวยนะครับ เบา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  อู้ใส่ง่ายครับผมตัวนี้
กาเจียวตัวใหญ่
เกือบโลเกือบโลนะครับอู้ ไปไปขึ้น โอ้เร็วเร็ว ดึงดึงดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาครับ
อีป๋าว่าอยู่ทำไม
นี่ครับ นายพรานหน่อยครับผม
ทำไมเบ็ดมันหน่อยอะ
นายพรานอุ่มหมีครับ ไอ้โอ้ยใส่ สุดยอด ตัวนี้เกือบ ประมาณเจ็ดแปดแปดขีด ประมาณเจ็ดขีด งามครับผม
อีป๋ากาเจ้าสองตัว
มาแล้วครับ
ป๋ากาเอาตัวนี้
ไปลุ้นกันอีกครับยังเหลืออีกประมาณสามสี่หลังครับ
เขาไปน้ำตัวละเคมันก็ไหลลงมานี่ด้วยเหรอ ป๋า
ปล่อยน้ำลงครับผมน้ำท่วมเบ็ดเบิดเลยครับ
ตัวละเคมันก็ไหลมาเหรอ
บ่ได้ลุ้นแล้วครับ นี่ครับ น้ำท่วมเบ็ดเบิดเลย ปล่อยน้ำมาใส่เขานะครับเพราะว่า เขาบ่มีน้ำนะครับเขาออกห่วงนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานน้ำกันครับผม ไป เบื้องผลงาน ลูกซ้ายครับตัวนี้ลูกซ้ายใส่ไว้ มาดูติดบ่ครับ โอ้โอ้โอ้ลม
เล็กตัว
สี่หาตัว
สามตัว
สี่หาตัวนี่ล่ะ
ไงวะ
เนี่ยอยู่หน้ารถนั่น โอ้บ่ติดครับ
อะไร
อ่ะ
อะไรอ่ะไม่ได้ดินอยู่ตรงนั้น
ไม่ติดครับของลูกชายบ่ติดครับผมโอ้โห เดี๋ยวถ้าติดตามผลงานใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปสรุปผลงานเมืองป่าครับใส่หล่อบ้านครับบ่ได้ไปไกลครับผม
เอาตัวเดียว
ครับพามาสรุปผลงานนะครับผม นี่ครับ ครับ ทั้งหมดนี้ ทั้งหมดหกหกนะครับ หกเตรียมครับผม งามมือสาวครับ นี่ครับ ใส่งามๆสวยๆเลยครับ นี่ครับ กะ
ไม่ต้องกลับบ้าน
ฝากติดตามด้วยนะครับผม อ่ะ บ่ได้ใส่เบ็ดให้เบิ่งนะครับ
ก็แต่ใส่เบ็ด
คลิปแรกนะครับแต่ว่าหมายอยู่โคราชนะครับผม ได้โอกาสมาเยี่ยมบ้านนะครับมาเยี่ยมพอบ่สบายครับเลยบ่ได้ใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวจะค่อยไปเจอกันอยู่ศรีสะเกษนะครับผม ก็ติดตามคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์คือเก่าครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คือเก่าครับ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอยู่ศรีเกษครับผม ผลงานป่ารวมมื้อนี้ก็ นี่แหละครับ
ป่าอะไรผลงาน
กี่แต้มครับ หื หกแต้มนะครับสวยๆยังหมานอยู่ครับผมเบ็ด
สวย
เบ็ดกับสิบกว่าหลังนะครับ
ป่า
นี่ครับบอกเปลี่ยนแน่จังน้อยครับผมฝากไว้น้ำครับ เจอกันไหมคลิปหน้าครับผมศรีสะเกษครับ ครับ สวัสดีครับ